เอาออก
ชิมสิ มันเป็นยังไง
เอาออกไม่ได้
เราชิมตรงนี้ก่อน
อ่ะ
อืมอ้าวไปชิมตรงนั้นอะหนูชิม ชิมตรงไอ้นี่มันสิคะ ไม่ไม่ได้ชิมตรงขั้วมันเอาตรงตูดมันสิ เนี่ย ตรงตูดน่ะ กัดงับเลย ไหนชิม เอาเลย ไหนให้คุณผู้ชมดู อือหือ มันเป็นยังไง เอ้ยอ้ายดูทำหน้าอุ้ยมันเป็นยังไงคะ
อะไรกันเนี่ยเปรี้ยวมากเลย
<laughs> ก็หนูหยิบที่มันยังไม่ได้เป็นสีดำทั้งลูกมันก็ยังเปรี้ยวไงคะ Arty กินไปแล้วเหรอ อุ้ยดูดูดู <laughs> มันเป็นยังไง Arty
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ArpoArty อีกแล้วที่ช่อง
อาโบที่แฟมิลี่
อ้าว แล้ววันนี้มีแขกรับเชิญด้วย ใครคะอาโป
อาโบง่วงนอน
เฮ้ย Arpo ง่วงนอนไม่ได้สิ เฮ้ย เปิดคลิปอยู่ แนะนำแขกรับเชิญอยู่ ใครคะ พี่สแตมค่ะ อ่า วันนี้พี่สแตมเป็นแขกรับเชิญของ ArpoArty นะคะ แล้วเรากำลังจะไปไหนกันคะนี่ นี่ดู
ขี่รถไปหาจระเข้
ขี่รถไปหาจระเข้เหรอ จระเข้ที่ไหน ฮะ จระเข้อยู่ที่ไหน ฮะ อยู่ในสวนหรือเปล่า หรืออยู่ในป่า หรืออยู่ที่ทุ่งนา
อยู่ที่ทุ่งนา
พูดดังๆหน่อยเร็ว
อยู่ที่ทุ่งนา
อยู่ที่ทุ่งนา อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีจระเข้จริงไหม โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ้าว ไปเลย
ไป
นี่นะคะ ออกเดินทางแล้ว นี่ ด้วยยานพาหนะวันนี้คืออะไร รถอะไร รถ เอ ที วี หรือเปล่าโป ไม่ใช่ รถอะไร รถพ่วงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวดู
รถมอเตอร์ไซค์แค่ติดที่นั่งตรงนี้เฉยๆ
อ่า เราคือมอเตอร์ไซค์ วี ไอ พี ใช่เปล่า
ใช่ครับ
Arty พูดอะไรไม่ได้ยินเลยลูก Arty พูดอะไรครับ กลัวไหม Arty กลัวไหม ไม่กลัวนี่ Arty เกาะอย่างดี
ไม่กลัวอะไรอะตี้
ตี้กลัวตกป่ะครับ ไม่กลัว
ให้ผมนั่งกับผมเอาเอาหนึ่งก่อนนะให้นั่งกับผมเอาหนึ่งเอาพอจะให้
เออ ว่าไงนะคะ
เอาจะติดมาติดต่อ
อ่า
ใช่ครับ
อ้าวกำลังจะเลี้ยวแล้วนะคะกำลังจะเลี้ยวแล้วนะคะ
เราจะไปเที่ยวเดินทางไกล เราจะไปเที่ยวเดิ ทางไกลก็เลยต้องมีเสบียงติดตัวด้วย
โอ้ยเหรอเรามีเสบียงด้วยเหรอไหน
นี่ไงงานลุงออส
โอ้ นี่เดี๋ยวให้ดูเสบียงก่อนโอ้ยมีหนูตัวเบ้อเร่อเลย
ขึ้นมา
แล้วก็มีปลาด้วยอุ้ยนี่นี่ให้ดูตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูเส้นทางของเรา
เป็นเส้นทางแคบมากเลยนะคะ
ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ย
มันเป็นเส้นทางแคบ
โอ้โห เป็นเส้นทางแคบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าไหน navigator บอกทางหน่อยครับแล้วไปทางไหนต่อครับ พี่ตาตามรู้ไหมครับ
เราจะไปเจออะไรมั่ง
ไหน
เจอจระเข้
ไปทางไหนได้อีก นี่ทางตรงไปเลย
ตรงไปเลย
ตรงไปเลย
แล้วเราจะเห็นสระน้ำใหญ่แถวๆนั้นนะครับ
อ่านี่มีสระน้ำใหญ่ตรงนี้นะคะพี่สแตมบอก
จระเข้ตัวละ
อ้าวเราเจอใครคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าแว
ไปหายายเหรอ
เออเอากับข้าวไปส่งยาย
อ่าโอเคบ๊ายบาย
อ่า
บ๊ายบายป้าแวก่อน
อ่าบ๊ายบายป้าแว
ทางตรงอีกแล้ว
อ้าวทางตรงไปอีกแล้วเราใกล้จะถึงแล้วยังครับ นี
ใกล้จะถึงแล้วครับ
่ ใกล้จะถึงแล้วนะคะอ่างั้นเดี๋ยวเราไปเจอตากับยายที่บ้านเลยถึงแล้วค่ะเด็กๆนี่ถึงบ้านตากับยายแล้วอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปหาตากับยายก่อนนะคะไปเข้าไปเลย
อ่า จมูกเรียบร้อยอ่ะ
อ่าเรามาตรการป้องกันนะคะใส่หน้ากากกันเรียบร้อยเด็กๆอ่าก่อนเข้าไปเจอตากับยายไปเร็ว
ลงน้ำพระก่อนพี่สแตมไหว้ก่อน
อ่าโปรถอดรองเท้าค่ะได้ไหมคะ อ่าไปอ้าวไหว้พระสาธุ อ่านี่เลยอ่าทำแบบพี่สแตมเลยค่ะเด็กๆไหว้พระแบบพี่สแตมก่อนกราบพระสามที อ่าเร็วกราบพระสามครั้งค่ะ อากราบเลยลูกอ่าให้พี่สแตมสอน อ่าทำยังไงอ่าพี่สแตมสอนน้องอ่ากราบหนึ่ง อ่ากราบสองอ่ากราบสาม โอ้ยตูดโด่งกันเลยอ้าวสาธุ สาธุค่ะโอเคอ้าวไปเข้าไปหาตากับยายกัน เข้าไปลูก อ่าสวัสดีก่อน สวัสดีป้าก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หาตาเลย
เอาไป หาตา
โอ้
อ้าว มาหาตาแล้วค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดี
อ่า สวัสดีตาก่อน สวัสดีค่ะ อ้าว ตาทำอะไรอยู่คะ โอ้ จับมือตา
โตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว Arty จับมือคุณตาครับ นี่ Arpo Arpo จับมือคุณตาค่ะลูก
เออ
<laughs>
ตุ๊กตาหน่อย
โอเค อ่าไป หาคุณยาย หาคุณยายด้วย คุณยายอยู่ไหน หาคุณยายกันแล้วเด็กๆ หาคุณยายก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
เอ๊นี่
มามานะตัวเล็กก็มาเร็วไปหายายต่อมาเร็ว
มีน้องน้อยด้วย อ่ะไป ไปหายายก่อนลูกไป
อ่าไปแล้วไปมาค่ะ มาแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องวิ่งตามด้วย เฮ้ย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 น้องวิ่งตามด้วย
เอาน้องมาด้วยเอาน้องมาด้วยเออมามา เราเตรียมชวนน้องมาด้วย ฮะชวนน้องมาด้วย
น้องใส่รองเท้า
อ่าไป ไปหาคุณยายกันค่ะ นี่คุณยายอยู่นี่ อ่า ไปสวัสดีคุณยายกันเร็ว นู่น ตัวเล็กตามมาด้วย อ่า ไปสวัสดีคุณยายก่อนลูกสวัสดียายฟ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จำได้ไหมคะ ยายจำได้ไหมคะ
Arpo มาของฝากยายเร็ว
อ้าว นี่ไง นี่ไง
ยายใส่ช่องฟิตเอา
ของให้ยาย
อาหารของยายอาหารตาเอาให้
อ่า นี่ซื้อปลาสลิดมาฝากยายด้วย
อ่า
<laughs> ค่ะ
ตาคือหนูใช่ไหม
ใช่ เราเอาเอาหนูให้คุณตา อ่ะ เอาปลาให้คุณยายใช่ไหมคะ ของฝาก อืมกำลังเดินทางไปที่สวนที่นาแล้วนะคะ นี่ให้ดูวิวบรรยากาศข้างๆก่อน นู่นดูอะไรสีส้มๆ อ้าวไม่เห็นแล้ว <laughs> เมื่อกี้เห็นพระอาทิตย์ด้วย กำลังจะตกดินแล้ว
อาทิตย์สีแดงกำลังจะตกดินแล้วครับ
ใช่ครับพระอาทิตย์สีแดงกำลังจะตกดินแล้วครับ อ่าพอดีต้นไม้มันบังอยู่ อ่าเดี๋ยวไปดูใหม่ รอดูใหม่เราจะเห็นพระอาทิตย์ไหมนะ
ท้องฟ้าก็สวยแล้วนะดูเลยสีฟ้าสีเขียวสีฟ้าก็ท้องฟ้าเป็นแบบสีฟ้า
อะไรนะครับ Arty พูดอะไรหมาม่าไม่ได้ยินเลย ตอนนี้นะคะถึงสวนของยายพี่สแตมแล้วอ่ะเดี๋ยวให้พี่สแตมเป็นคนนำทางเลย
ทำไมมันเล็กจัง
อะไรนะคะ เล็กจังนี่ข้างในมันมีอีกตั้งเยอะอันนี้มันแค่ทางเข้าอโปมันไม่ได้มีแค่นี้อ่าไหนพี่สแตมพาไปดู
แต่ว่า ถ้าเข้าไปตรงนั้นมืดๆมันจะมียุงเยอะก็เลยไม่เข้าไป
อ๋อ โอเคเห็นไหมพี่สแตมบอกว่ามันมีข้างในอีกนะคะแต่ว่ามันมืดแล้วแล้วมันจะมียุงเยอะเราก็เลยไม่เข้าไปกันเพราะว่าวันนี้เรามาช้า
หรือว่ามันจะมีแมลงสาบแมงป่องอะไร
โอ้เนี่ยเห็นไหมมีสัตว์เยอะแยะเลยข้างในเพราะว่ามันมืดแล้วเรามองไม่เห็น
จะมี
อันนี้ดีกว่าตรงนี้นี่ต้นอะไรคะนี่ป้าหมีเก็บอะไรอยู่เด็กๆนะใช่อาร์ตี้ว่าอะไรนะคะ
ออกมา ตอนนี้เราจะ เผื่อจะมีแต่ขา
มีตะขาบออกมาใช่เลยเพราะว่ามันจะมืดแล้ว อ่านี่ Arty มาช่วยป้าหมีเก็บอันนี้แล้วนั่นน่ะลูกอะไรเต็มเลยที่ Arty ชอบกินคะ ลูกมอนนี่หูดูเต็มต้นเลยเห็นไหมนี่
ไม่รู้ ลูกบอล
นี่ ใช่ลูกมอนนี่เอาที่มันเป็นสีดำๆนะคะเพราะว่ามันสุกแล้วถ้าอย่างนี้ยังไม่สุกนะนี่เห็นไหม
มานี่
นี่นี่นี่อย่างนี้ยังไม่สุกไหน ตี้เก็บแบบไหนอันนั้นยังไม่สุกเลยลูกอะตี้
อืมไป
นี่ตี้เอาอย่างนี้นี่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 อันนี้นี่นี่นี่แดงแดง อ่านี่ดำดำหน่อยนึงเก็บได้อะตี้ต้องหาสีดำดำ
มา
ใช่นี่อย่างพี่สแตมไหนโอ้โหกินสดสดโชว์ งวบ อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ต้องเอาแบบนี้ออกก่อน
ใช่ครับ
มา
ใช่อย่างนั้นแหละอโป
หรือหรือว่ากิน
อีกสองสาม
หรือว่ากิ่น
อาดู Arty ทำนี้
อันนี้ก็ได้กินสีเขียวๆเลยก็ได้
อ่าเป็นเป็นขั้วมันลูกกินได้
กินได้จริง
ไหนกินได้จริงสิอาอาโปก็ลอง
เอาออกไม่ได้มามาต้องล้างก่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้มันปลอดสารพิษกินได้เลยค่ะ
เอาออก
ชิมสิ มันเป็นยังไง
เอาออกไม่ได้
เออชิมตรงนี้ก่อน
อ่ะ
อืมอ้าวไปชิมตรงนั้นอ่ะหนูชิม ชิมตรงไอ้นี่มันสิคะไม่ไม่ได้ชิมตรงขั้วมันเอาตรงตูดมันสิเนี่ยตรงตูดน่ะกัดงับเลย ไหนชิม เอาเลยไหนให้คุณผู้ชมดู อือหือ มันเป็นยังไง เอ้ยอ้ายดูทำหน้าอุ้ยมันเป็นยังไงคะ
อะไรกันเนี่ยเปรี้ยวมากเลย
<laughs> ก็หนูหยิบที่มันยังไม่ได้เป็นสีดำทั้งลูกมันก็ยังเปรี้ยวไงคะ Arty กินไปแล้วเหรอ อุ้ยดูดูดู <laughs> มันเป็นยังไง Arty
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวครับอืมนู่นนี่พี่สแตมนี่ต้องเก็บอย่างนี้นี่ที่มันเป็นสีดำๆทั้งลูกอย่างนี้นี่เออ เอาเราไปตามหาลูกสีดำๆกันไปเร็ว มันจะมีไหม
อมเปรี้ยวนิดนึงนะ
มันจะมีไหมเด็กๆ อ่าเดี๋ยวมาช่วยเด็กๆหานี่นี่นี่ลูกนี้ค่ะ
มามา เอามาข้างหน้าหน่อย
นี่ไงเห็นไหมนี่ลูกนี้ ตี้ครับ
ทิ้งเลย
นี่ไงลูกนี้ไหมลองลูกนี้ไหม
ลองเอามาสิ
อ่าถอดหน้ากากกันครับ ไหนชิมดิ อือหือเป็นยังไงเอาบอกก่อนเป็นยังไงลูกนี้ ว้าวอย่างนี้เลย Arty ยกนิ้วให้เลย อ่าไปดูกันทางนู้นต่อมีอะไรอีกนะ ตรงนู้นมีอะไรอีกนะ นี่ทุกคนนี่มะเขือเทศเห็นไหมคะ
มะเขือเทศ
นี่ไง Arty เห็นไหมคะมะเขือเทศเนี่ย
อามา
ครับ
สีขาวอ่ะ
สีขาวก็มะเขือเทศลูกแต่ว่ามันยังไม่สุกไงคะ
เก็บ
ต้องเป็นสีแดงๆอันนี้ยังเก็บไม่ได้ลูกรออีกนิดนึงอ้าว
มะเขือ
หลุดแล้ว
มะเขือเทศบางอันก็แก่ อาที
ไม่เอา ไม่เอาไม่ทิ้งกินได้ไม่โยนสิ ไม่เอาไม่โยนอุ้ยนี่ตรงนี้เต็มเลยนี่นี่ลูกอะไรนี่นี่นี่ตี้ดูนี่ลูกแดงๆนี่ ลูกอะไร
มะเขือเทศ
มะเขือเทศโหเต็มเลยเห็นไหม ลูกเล็กๆเล็กๆนี่
เรียก
เห็นไหมคะโปมะเขือเทศเต็มเลยนี่ตรงนี้ นู่นตรงนู้นนู่นมันงูก็มีโอ้โห
เก็บมะเขือ
อันนี้เป็นแบบมะเขือเทศลูกเล็กอ่ะ นี่ นะอันนั้นลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะตรงหน้าพี่สแตม
แล้วก็จะมีต้นกล้วยด้วย
อ่าไหนครับต้นกล้วยอ๋อนู่นนู่นนู่น
ต้นกล้วยอยู่แถวๆนั้น
มีกล้วยมีอ้อยอ่าเห็นไหมคะโอ้ผักสวนผสมนี่
มามา
มีต้นหอมโหมีเยอะเลยอ่าไหนแอตตี้เก็บมะเขือแล้ว
ต้นอะไรอะสวยจังดอก
อ่ามีดอกไม้ด้วยสวยด้วย
อาทิตย์จะเก็บให้มามา
อันนี้มีมะเขือนี่ต้นเบลเลอร์เลยนี่
ที่จะเก็บดอกไม้ให้มามา
นี่เราได้เราได้ผักผลไม้กี่ชนิดแล้วคะที่สวนคุณยายพี่สแตมเนี่ย
มามา
โอ้โห เก็บดอกไม้ให้หมามาขอบคุณค่ะ สวยจังเลยนี่
เราขอเก็บด้วยได้ไหม ได้เอาอะไรก็เก็บไปเลย
อันไหนพี่สแตมไปดูอะไรอีกคะอ่าตรงไหนตรงนู้นมีอะไรอีก นี่เรามานับกันดีกว่าว่าเราได้ผักผลไม้กี่ชนิดแล้วที่สวนเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้าง
อันนี้น่าจะเป็นพริกชนิด อ๋อ
อ๋อเป็นพริกเหรอคะ อ๋ออ่าไปดูไปดูพริกเนี่ยเร็วเนี่ยพี่สแตมพาไปดูต้นพริก อ่ะไป อ่าเมื่อกี้เราได้อะไรนะมีต้นหมอน
มาให้เลย
โอ้ยอโปอโปให้หมาม้าอย่างนี้เลยเหรอ ให้เลย
นี่ก็ พริกทำไมใหญ่จัง
โอ้นี่ต้นพริกโอ้โหดูนี่นี่นี่สวยมากเลยดูนี่นี่
อันนี่คือสังขยา
ใช่อันนี้คือถังขยะไม่ใช่ลูกถังอะไรถังน้ำไม่ใช่ถังขยะ
ทำงาน <laughs>
อ้าวเดี๋ยวตกลงเรานับกันได้กี่อย่างแล้วคะเด็กๆมีต้นมอน
ไหนอะป้า
มีมะเขือเท
บ้านมีอ่ะ
ศ มีต้นพริก มีอะไรอีกนะ
บ้านมีอยู่ตรงนู้นบ้านมีจะขี่รถ
อ่ะใช่ป้าหมีอยู่ตรงนู้นลูก แล้วก็มีอะไรนะอ๋อเมื่อกี้หมาเห็นมีต้นหอม มีอะไรอีกโอ้เยอะแยะเลยนับไม่ถูกมีต้นกล้วย อ่ะต้นมะพร้าวด้วยนี่มีต้นอ้อยอีกโอ้โห
อามาที่อยากเก็บมะพร้าวไปกินอ่ะ
โอ้มะพร้าวมันยังไม่โตเลยครับต้องรอโตก่อนครับ
อันนี้ก็คือต้นกล้วย
อ่านี่ต้นกล้วยใช่
กล้วยยังไม่มีเลย
นั่นต้นอะไรต้นมะม่วงก็มีดูโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
ต้นดอก
อ้าวเด็กๆฟ้ามืดแล้วนี่มามาให้ดูเร็ว โอ้มืดแล้วเร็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 ว อ่ะไปกลับบ้านกันแล้วค่ะ
จะไปแน่รถรถอะไรเนี่ย
<laughs> นี่พี่ตาแตม bye bye คุณตา อ้าวไป กลับบ้านกันขึ้นเลย
อย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบลูกมันเด้อ
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะสำหรับวันนี้เป็นยังไงคะพี่สแตมพาไปดูสวนใช่ไหมของของคุณยายพี่สแตมมาเป็นยังไงสนุกไหมคะ
สนุก
สนุกครับอ่ะแล้วมาสรุปกันซิว่าเราเจอต้นไม้อะไรบ้างมีผักมีผลไม้อะไรบ้างจำได้ไหม
มีมะเขือเทศ
อ่ามีอะไรอีก
มะเขือเทศพริก
มีพริกอ่ะ
แล้วก็มีต้นกล้วย
ต้นกล้วยมีต้นอะไรอีกอะตี้ที่ตี้บอกจะขึ้นไปเก็บ
ต้น มะม่วง
มะม่วงอ่ะมีอะไรอีกอโปมีอะไรอีกอโปช่วยตอบหน่อยแล้ว
ต้นนี่ต้นนี่หนูเก็บให้มาต้นหมากมอน
อ่าต้นหมอน
ต้น ต้นมะพร้าว
อ่ามะพร้าว
ต้นมะม่วง
มะม่วงอ่ะมีอะไรอีกหมดยัง
หมดแล้ว
มะเขือเทศไปยัง
กินได้ไหมมะเขือเทศ
อ่านั่นไงลูกหมอนที่อโปถือค่ะ
อันนี้ก็บอกมะเขือเทศไปแล้ว
ใช่ เก่งมากทุกคนเลยอ่ามาปิดคลิปกันก่อนดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะคะน้อง ArpoArty กับพี่สแตมก็เดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเราลืมอะไรหรือเปล่า ลืมอะไรหรือเปล่าลืมฝากช่องไงทำยังไงนะตี้ ต้องทำยังไงนะคิดซิคิดซิ
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้โถต้องอะไรกดไลค์
กดไลค์กด
กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะให้ช่อง ArpoArty Family นะคะอ้าวสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Arpo บ๊ายบาย